เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตาม ปกติ <laughs> เมื่อ วันที่แล้ววันนี้ฝนไม่ย้อยนะ ตกตั้งแต่หัวค่ำ ตั้งแต่ เอ่อ สี่โมงหรือห้าโมงนี่แหละตอนเย็นนะ ประมาณสักสามสิบ นาทีกว่าๆ อืมเมื่อวานนี้พูดถึงตรงที่ว่าโทนพราหมณ์ โทนพราหมณ์ เห็นว่าไม่ได้แน่ถ้าขืนอยู่ช้าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเกิด การยึดเอ่อการยุด รบแย่งชิงกัน แย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุ ก็จะทำให้ผู้คนล้มตายกันเกลื่อนกราดเลือดนองแผ่นดินเป็นแน่แท้ ก็อย่ากระนั้นเลย จำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่าง ก็จึงขึ้นไปสู่ที่สูงๆแล้วก็ประกาศว่าท่านทั้งหลาย เราเคารพศรัทธาบูชา ในพระทศพลในพระ ในพระศาสดาจารย์ของเราใช่หรือไม่ถ้าใช่ถ้าใช่แล้ว ท่านจะมารบราชิงชัง เข่นฆ่าแย่งชิงกันด้วย ด้วยพละกำลัง มันควรหรือ ก็ในเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสบอกว่าขันติธรรม ประเสริฐ เมื่อ ราชาทั้ง ทั้งหลายได้ฟังก็อ๋อ ฉุกคิดขึ้นมาได้เออเป็นเรื่องจริง และนั่นก็คือศาสตร์นั่นก็คือ พราหมณาจารย์ที่ตนเอง ก็เป็นลูกศิษย์ด้วยเป็นพราหมณ์เป็นพราหมณาจารย์ที่มีคน เคารพนับถือมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเช่นเดียวกัน ก็จึงเชื่อฟังแล้วก็ยอมให้โทนพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้แบ่ง เป็นผู้แบ่งปันพระสาพระบรมสารีริกธาตุ อ่าตรงนี้ คงต้องอ่านเอาก็แล้วกันว่าเพราะว่าการพรรณนาคร่ำครวญของกษัตริย์ทั้งหลายเมื่อเห็นพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในพระอบทองแล้วเนี่ยอยู่ในหีบทองแล้วเนี่ย ว่าเขาพรรณนากันอย่างไรบ้างเพราะอาตมาจำไม่ได้หมดทุกข้อความ <laughs> ฉะนั้นก็จะจะอ่านให้ฟังเอาก็แล้วกันเนาะ เมื่อกษัตริย์ทั้งปวงได้สดับรับคำแห่งโทนพราหมณ์ พร้อมกันแล้วจึงตรัสว่าถ้าฉะนั้นอาจารย์จงแบ่งปัน พระสรีระพระสรีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน ควรจะแจกให้แก่ข้าพเจ้าทั้งปวง และโทนพราหมณ์ก็รับคำ แล้วให้เปิดประตูพระนครเชิญท้าวพระยาทั้งหลาย เข้าไปภายในเมือง แล้วก็เปิดออกซึ่งสุวรรณโทนี คือพระหีบทอง น้อยอันใส่ พระบรมธาตุ กษัตริย์ทั้งหลายก็เข้าไปอภิวาทถวายนมัสการเห็นพระสรีริกธาตุมีวรรณสันฐานดังทอง ก็ยังเป็นสีสันดังทองอยู่นะ ถ้า ถ้าหากว่าสีสันไม่ ใสไม่ไม่ไม่เหมือนดังทองเนี่ย น่าจะไม่ใช่พระบรมสารีริกธาตุจริงนะเพราะในนี้เขากล่าวว่าเป็นสีสันดังทอง ส่วนพระ ส่วนส่วนพระธาตุของพระอรหันต์นั้น ก็จะมีสีแตกต่างกันไป อย่างเช่นสี พระธาตุของพระโมคคัลลานะนี่จะออกค่อนข้างไปทางสีดำสีกาแฟนะ ส่วนของ พระ สาอา พระศิวรี ส่วนของพระศิวรีนี่จะออกเหมือน อ่าเทาขุ่นขุ่นนะเทาขุ่นขุ่นจะออกเป็นสีประมาณนั้นนะ อาตมาก็เห็นไม่หมดหรอกว่ามีของพระ ธาตุพระองค์ใดบ้าง เท่าที่มีอยู่ก็มีอยู่เท่านี้นะเท่าที่จำได้นะ ก็ทรงโสมนัสดำรัสว่าข้าแต่พระบรมโลกนาถ แต่ปางก่อนข้าพระบาททั้งหลายเห็นพระสรี เห็นสรีระแห่งพระพุทธองค์อันทรงซึ่งทวัตติงสมหาปุริ บุรุษลักษณะ สามสิบสองประการนะนะ มหาลักษณะบุรุษสามสิบสองประการ และรุ่งเรืองด้วยอสีตยานุพยัญชนะพิจิตร และพระฉัพพรรณรังสียโยภาส พระสิรีระพันพิราชดังสีทอง บัดนี้ก็ยังเหลือแต่ เหลืออยู่แต่พระสรีระธาตุของพระองค์ ก็ปรากฏดุจสีสุวรรณิกชาติไม่ควรเลย ที่จะละข้าพระบาท เสด็จเข้าสู่ พระปรินิพพานต่างองค์ก็ทรงโศกาปริเวปริเวทนาการต่างๆนะ ก็ลำพึงลำพันกันไป เนี่ยอย่างนี้แหละนะ ต่างคนก็ต่างก็ลำพึงลำพันเศร้าโศกโศกากันไปด้วยอาการต่างๆกันนะ บางคนก็อาจจะอืม ร้องห่มร้องไห้ แต่ไม่ได้บอกว่าถึงกับนอนกลิ้งเกลือกกับพื้น <laughs> ไม่เหมือนตอนครั้งที่ เอ่อ เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของพระมหากัสสปะ พอทราบว่า พระพุทธองค์ปรินิพพานเท่านั้นแหละโอ้ยที่ไม่ได้เป็นยังเป็นปุถุชนอยู่ยังไม่ได้เป็นขีณาสพนี่ก็นอนร้องห่มร้องไห้กลิ้งเกลือกไปกับแผ่นดินดอนเลยนะ <coughs> ขออภัย กลิ้งเกลือกไปบนบินไปบนแผ่นดินดอนเลยนะนั่นคือคือบุคคลปุถุชนธรรมดา ร้องห่มร้องไห้กัน ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสถึงความเศร้าโศกโศกาพิลาปพิไลลำพันเนี่ย พิลาปพิไลรำพันเนี่ย ร้องไห้กันมาไม่รู้จักเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ถ้าหากว่าจะวัดตวงน้ำตาของมนุษย์โลกเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรอีกด้วยซ้ำไป <laughs> แสดงว่าความโศกเศร้าของคนเรานี่ก็เริ่มมีตั้งแต่มีมนุษย์มนาขึ้นมาแล้วนี่แหละ มีมนุษย์มนาเกิดมาเป็นคนเนี่ย ก็มีความโศกเศร้าเสียใจจาก ของที่รักพลัดพรากจากของที่ จากสมบัติจากของที่รัก จากพ่อแม่ลูกเมีย อะไรที่จากเราไปเนี่ยจากสมบัติ โอ้ที่ชื่นชอบมากแต่ถูก โจรกรรมหรือถูกอัคคีไฟเพลิงไหม้ไปอย่างเงี้ยนะ โอ้ก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจคือเสียของรักของหวงไป อันนี้ก็น้ำหูน้ำตาไหล ถ้าเปรียบเทียบกับ ถ้ารวมเอาน้ำตาของคนที่ไหล กันมาทั่วทุกวันเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก พระพุทธองค์พูดอย่างนั้นนะ อันนี้โทนพราหมณ์ก็แหม่เล่ห์เหลี่ยมมีเหมือนกัน โทนพราหมณ์ก็มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกัน ฉวยพระธาตุเขี้ยวแก้ว เหน็บขึ้นบนผ้าโพกหัวเลยตอนที่หมู่ราชากำลังเผลออยู่ ฉวยปุ๊บเหน็บเข้าที่หัวโพกหัวเลยนะ อ้าวคราวนี้ดูที่ว่าเนื้อความก็เป็นไง ครั้งนั้นโทนพราหมณ์ก็เห็นกษัตริย์ทั้งหลายชวนกันโศกสัน รันทดถึง ซึ่ง ประมาทจึงถือเอาพระทักษิณธาตุ เบื้องบนขึ้นซ่อนไว้ เขี้ยวแก้ว ข้างขวาเบื้องบน ณภายในผ้าโพกศีรษะของของตัวของตัวเอง แล้วก็วิพัชนาพระสรีระออกเป็น อัฐุโกฏธาตุเท่าๆกัน ถ้าถ้าจะตวงพระบรมธาตุ ทั้งสิ้นนั้นโดยทนานปกติ ก็สิริได้สิบหกทนานโอ้ ได้เยอะนะสิบหกทนานเนี่ย แลกษัตริย์ทั้งแปด พระนคร ซึ่งพระสรีระพระสารีริกธาตุ องค์ละสองทนานทนานเสมอกัน เมื่อโทนพราหมณ์จำแนกแจกปันพระบรมธาตุยังไม่ทันเสร็จส่วน สมเด็จพระอมรินทราก็ทอดทัศนาด้วยทิพจักษุญาณ พิจารณาเห็นว่า พระทักษิณ ธาตุเบื้องธาตุเบื้องบนแห่งพระ พระทศพลนั้นบุคคลผู้ใดนำเอาไป ก็ทรงเห็นแจ้งว่ามิใช่ใครผู้อื่นคือตัวโทนพราหมณ์ ผู้แจกพระบรมธาตุนั้นลอบลักเอาพระทักษิณ ทักษิณธาตุขึ้น ซ่อนไว้ในระในระหว่างแห่งผ้าโพกของของตน จึงทรงพิจารณา ว่าพราหมณ์ผู้นี้บ่มิอาจกระทำสักการะ วิธีสมควรแก่พระธาตุได้ ควรเราที่จะนำมาบูชาในสุราลัยเทวโลก ทรงเอาทรงอาโภคดังนั้นแล้วก็ลงมือเอาซึ่ง พระทักษิณทันทธาตุนั้น ออกจากผ้าโพกแห่งพระโทนพราหมณ์ประดิษฐานในสุวรรณโกฏ แล้วก็อัญเชิญไปสู่ดาวดึงสเทวโลกบรรจุไว้ในพระจุฬามณี พระธาตุเกี่ยวแก้วได้ขึ้นไปสู่พระจุฬามณีเพราะเหตุนี้นะ เพราะเหตุที่ว่าพระอินทร์นี่นำไป ก็เป็นอันว่าสิบเอ็ดนาทีพอดี ก็เอาไว้ในวันพรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร